เดี๋ยววันนี้เราจะมาปิดทางเข้าโรงเรียนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่านักเรียนจะเข้าไปในโรงเรียนได้ไหมนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ายังไงครับ <laughs> เฮ้ยเข้าไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ยรถระเบิดแล้วนะ โอ้โห รถขวางหน้าประตูโรงเรียนนะครับ <laughs> ไปเรียนไปเรียนไม่ได้แล้ววันนี้ โอเค เดี๋ยวเราบอกลายูมิโกะนิดนึงนะครับบ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยนักเรียนเดินติดนะครับ เข้าไปในโรงเรียนไม่ได้นะ โอเค โอ้ย อ่า เอา รถระเบิดนะครับ เอาทำไมครูใหญ่วิ่งไปตรงนั้นอ่ะ เรียบร้อยนะครับ รถระเบิดนะ เฮ้ย ยังมีบางคนนะครับที่หาทางเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเสกรถเพิ่มแล้วกันนะครับ โอเค <laughs> โอ้ย มาแกล้งคนในโรงเรียนนะครับ รอบนี้นะ เสกรถนะครับ โอ้ย รถเยอะมากเลย โอ้โห โอเคครับ อ่า เสกรถมาเรื่อยนะครับ เข้าไม่ได้แล้วแบบเนี้ย โอ้ รถระเบิด น่าจะตุยเย่หมดแล้วนะครับ ทรงนี้นะ โอ้โห ไม่มีใครตุยเลยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เอา รถหายไปเองนะครับ โอเค <laughs> โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค สรุปว่ายังมีนักนักเรียนเดินผ่านไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเสกรถมาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไม่ต้องเรียนแล้ววันเนี้ย อ่ะ เสกรถมาเต็มเลย โอเคครับ อุ้ย ไม่ต้องเรียนแล้ววันนี้ เดินติดนะ โอ้ my god <laughs> อันนี้ก็เป็นที่นั่งของเรานะครับ อุ้ย สรุปว่าก็ยังมีคนเข้ามาได้นะครับ เฮ้ยครูมาแล้วนะ สวัสดีครับคุณครู นี่เดี๋ยวเรา action ก่อนนะครับ เรียนก่อน นี่ตั้งใจเรียน <laughs> อ่า ครูสอนแล้วนะตอนนี้ สวัสดีครับคุณครู คุณครูไม่ต้องสอนแล้ววันนี้ โอเค เสกรถมาเพิ่มนะครับ เอ้า รถหายนะ <laughs> รถเต็มห้องเรียนเลยนะครับ โอ้ my god โอ้ย ทำไมครูยังสอนเหมือนเดิมเนี่ย ไม่มีใครตกใจอะไรเลยเหรอ เฮ้ย มีคนหลับด้วยนะครับ เอ้า เฮ้ย ยูมิโกะมาอีกแล้วนะครับ ยูมิโกะอยู่ห้องเดียวกับเรา อ่ะ เดี๋ยวจุ๊บหน่อย นี่ ยูมิโกะก็เป็นแฟนเรานะครับ โอเค กอดกอด เอา บอกผิดคนละ ตอนแรกคิดว่าบอกยูมิโกะนะครับ โอเค เอา kiss จุ๊บทีหนึ่ง โอ้ย หวานซึ้งมากเลยนะครับ แล้วดูรถเต็ม รถเต็มห้องเลย คุณครูไม่แปลกใจอะไรบ้างเหรอ คืองงมากเลยนะครับ โอ้โห นักเรียนก็หลับนะครับ หลับใช่ไหม โอ้เดี๋ยวจะปลุกให้ตื่นเอง ตีโป๊ะ เฮ้ย stop it โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปปลุกผีข้างบนมานะครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งคนในโรงเรียนกันนะ โอเค ไม่รู้ว่าผีมันจะตื่นหรือเปล่านะครับ ผีข้างบนนะ อ่ายูมิโกะ อ่า เดี๋ยวค่อยไปไปเดททีหลังแล้วกัน bye bye กันตอนนี้ <laughs> มา เดี๋ยวผมจะแกล้งนักเรียนก่อนนะครับ โอเค อ่า ห้องนี้หรือเปล่า โอเคครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ห้องนี้ เอ่อ น่าจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันจะมีห้องที่มีผีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลุกผีมากันนะ โอเคครับ ไม่รู้ว่าจะปลุกได้หรือเปล่า เอายิงยิงยิง อ้าวโหย <laughs> บาซูก้า ผีไม่ตื่นนะครับ โอเค ไม่ยอมตื่นใช่ไหม เอายิงยิงยิง ยิงแม่งเลย ผีไม่ยอมตื่นนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห ผีไม่ยอมตื่นนะเซ็งเลย ตอนแรกคิดว่าผีจะตื่นนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นผีอีกตัวหนึ่งนะ Hello เอ้า ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้อะ งงมากเลยนะครับ โอ้ my god โอเค เดี๋ยวเราจะเรียกแตงโมมานะครับ Enemy อ้าว แตงโมมา โอเคครับ เห็ดระเบิด นี่เห็ดเต็มโรงเรียนเลย <laughs> เฮ้ย วันนี้เราจะมาป่วนโรงเรียนแล้ว โอ้โหเห็ดเต็มโรงเรียน โอ้ my god ดึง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดบั๊กนะมั้งเนี่ย ผมตุยแล้วเนี่ยแบบนี้ น่าจะไม่รอดนะครับดูทรง โอ้โห เรียบร้อยนะครับ โรงเรียนปั่นป่วนมาเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ โอเค schoolyard แตงโมยักษ์นะ โอ้ my god เต็มโรงเรียนเลยนะครับ โอ้ นักเรียนวิ่งหนีแล้วนะครับ ไม่มีใครอยู่ได้แล้วตอนนี้ ทุกคนกำลังวิ่งหนี โอเคครับ นี่ ยังอยู่กันเหมือนเดิมใช่ไหม โอเคครับ มา เห็ดมา มาแล้วครับ เห็ดถล่มเมือง ถล่มโรงเรียน เรียบร้อยนะครับ ทุกคนวิ่งหนีแล้ว โอ้ my god หนีเร็วทุกคน โอ้ยมันมาแล้ว <laughs> รีบหนีแล้ว โอ้ย โอ้ my god รถก็ยังเต็มหน้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ โอเค Hello ทุกคนกำลังวิ่งหนีนะ โอ้ my god <laughs> รถปลิวเลยนะครับ โอ้ย ดูครับทุกผู้ชม ตอนนี้นี่ทั้งเมืองปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับ รถกระเด็นเลย โอ้ my god <laughs> <laughs> เฮ้ยฮามากเลยนะครับ แล้วเราเดินติดนะ โอ้โหรถรถระเบิดกระเด็นหมดเลย โอ้ my god โอ้ยทั้งเมืองพังหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เห็ดกำลังออกมานะครับ โอ้โห หนีแล้วทุกคน ไม่งั้นนี่ตุยกันหมดนะครับ โอ้โหอย่างกับวันสิ้นโลกเลย โอ้ my god เฮ้ย โอ้ยเละหมดเลย เฮ้ยไม่ไม่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขับรถไปนะครับ ขับรถหนีนะ ไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวแวะกินอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจบคลิปนะ รู้สึกหิวนะครับ โอเค อ่า โทโกยากินะครับ อันนี้ก็เป็นของโปรดผมเลย ชอบกินมากๆนะครับ อ่า delicious โอ้ยชิ โอ้ยมาแล้วนะครับ แตงโมยักษ์ โอ้ยปิวเลย โอ้ my god อ้าย โอ้ยรถไฟลุกเลย เสียดายรถนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมอยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.